สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ สถานการณ์ของคริปโตตอนนี้มาดูกระเป๋าลุงกันก่อนนะครับ สำหรับPopular Quote นะครับ Popular Quote ก็มี XRP เข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันดีนะครับ แล้วก็ไปดูที่กระเป๋าลุงกันนะครับ ตอนนี้นะครับราคาก็ เหลือเงินอยู่31,000นะครับ เดิมทีก็มีอยู่ 40,000นะครับ ตอนที่เขาขึ้นกันนะครับ ก็ราคาก็อยู่ 40,000 แต่ตอนนี้เหลือแค่ 31,000นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ราคามันย่อลงมานะครับ ก็ลูน่าก็ลงมาแรง XRP ก็ลงมา แล้วก็แต่ตอนนี้ก็กำลังกลับขึ้นไปนะครับ XRP แล้วก็ LM นะครับก็ปกติมันต้องอยู่ 10,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่ 8,000นะครับ 8,800 อันนี้ก็ ราคาก็ย่อลงมามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าจังหวะของมันเป็นจังหวะที่มันต้อง sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านนักลงทุนได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดจะ cut out นี่มันต้อง cut out ตั้งแต่วันแรก ๆ ที่มันย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไป cut out ไปทำอะไรก็ต้องอดทนกันต่อไปนะครับ ก็ต้องมีความอดทนกันต่อไป กลับเข้ามาใน Trading View กันนะครับ มาดูจังหวะก็ ดูเหมือนว่าราคาของ BTC ก็ยังไม่ย่อลงมานะครับ ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ มีการอัปเดตราคาบวกขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น USD นะครับ บวกอยู่ 548 ดอลลาร์นะครับ ก็คืออยู่ที่ 97,000นะครับ ราคายังคงบวกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบวกกลับฟื้นคืนขึ้นมา แล้วก็ ตัว BTC ที่เป็น THB ก็ยังอยู่ที่3ล้าน2นะครับ ซึ่งปกติเราก็จะ ดูกันแล้วก็เข้าใจว่าเขาจะไปที่ประมาณสัก 3 3ล้าน3ล้าน1หรือ3ล้าน9หรือ2ล้าน9นะครับ จากการที่เขาจะต้องลงมานะครับ เราก็วาดให้เห็นว่าการลงของเขาก็คือมันจะเป็นตาม Elliott Wave นะครับ Elliott Wave ที่ 1 ขึ้นไปนะครับ จาก Elliott Wave ที่ 1 ก็จะมาที่ Elliott Wave ที่ 2 ก่อนที่จะเด้งไป Elliott Wave ที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คอยลุ้นกันต่อไปนะครับ แค่ตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นไปตาม Elliott Wave ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่า ในการเคลื่อนที่ของ Elliott Wave ก็คือจากต่ำสุดจะขึ้นไปที่สูงสุด เมื่อสูงสุดเสร็จก็จะต้องย่อลงมานะครับ เมื่อย่อลงมาเสร็จก็จะพุ่งขึ้นไปที่Elliott Wave ที่3นะครับ ก่อนที่จะย่อลงมาที่ 4 ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปที่5นะครับ ก็จะไปที่ 4 ล้านในที่สุดนะครับ มันจะเป็นไปตาม step เช่นนี้ แล้วตอนนี้มันก็กำลังทำ step เช่นนั้นอยู่นะครับ ก็ เราก็ต้องใจเย็นรอคอยกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคามันกำลังจะพุ่งกลับขึ้นไป เพราะว่า แต่ถ้าเราดูนะครับว่า มันยังคงลงไม่เสร็จนะครับคือถ้าเกิดมันย่อถ้ามันเป็นขาลงเนี่ย มันจะต้องลงมา ที่ประมาณสัก ใกล้ๆ3ล้านนะครับ หรือประมาณ2ล้าน9นะครับ มันจะต้องลงมาเพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวทำใจไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันจะลงมาแป๊บเดียวแบบนี้นะครับอย่าไปทำการคัดลอสหรือไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับก็รอมันย่อลงมาแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ ก็ต้องอดทนกันแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าอะไรครับ กรอบ linear regression ยังคงชี้ขึ้นไปที่4ล้านนะครับ ราคายังคง sideway up นะครับยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็แค่อย่าไปทำคืออย่า ไปทำอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามันจะเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับก็ดูจากกรอบ วาด linear regression ขึ้นมาก็ได้นะครับว่าจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของมันนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็เห็นว่าในการเคลื่อนที่ของราคามันยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ลงมาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุดและจังหวะถัดไปก็จะต้องขึ้นไปสูงสุด เป็นไปตามจังหวะของ linear regression นั่นเองนะครับอันนี้ลุงก็ พยายามให้เห็นว่าการเคลื่อนที่ขึ้นลงของมันนั้น อยู่ในกรอบของ linear regression สีเขียวสีแดงใหญ่ๆนี้นะครับ ท่านก็สบายใจได้นะครับมันเป็นไปตามจังหวะของ สิ่งที่เรากำลังเก็งความหมายกันอยู่แต่ว่านะครับ ท่านจะเข้าซื้อได้เมื่อไหร่นะครับทุกคนก็จะถามว่าเอ๊ะ แล้วมันจะจบขาลงยังไงนะครับ ความสำคัญอยู่ที่ MACD กับ RSI นะครับท่านนักลงทุนครับอันนี้เราดูภาพใหญ่ๆโดยรวมของราคาใช่ไหมครับ พอเข้ามาดูคลิปของลุงเนี่ยอันดับแรกลุงจะให้ดูภาพใหญ่โดยรวมก่อน จาก2 indicator นี้ก็คือของมี Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression ให้ดู2ภาพนี้ ส่วนเมื่อไหร่ที่ท่านตัดสินใจว่าจะเข้าซื้อหรือจะขาย จะซื้อหรือจะขายให้ดูจาก MACD หรือ RSI นะครับ ให้ดูจาก MACD หรือ RSI นะครับ2ตัวนี้เท่านั้นที่จะเป็นตัว หลักในการทำเกมนะครับ ตัวหลักในการทำเกม ก็คือตัวที่จะเป็นตัวบอกว่าซื้อได้หรือยังหรือซื้อไม่ได้นะครับก็คือตัว MACD นะครับ ตัว MACD เนี่ยนะครับ เราขยายใหญ่ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเฉยๆนะครับ ส่วน RSI ก็เช่นเดียวกันนะครับเราขยายเส้นใหญ่ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเฉยๆนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันยังคงชี้ลงนะครับ แม้ว่ามันไปทางด้านข้างก็ตาม แต่ว่ามันยังคงชี้ลงนะครับ เราจะรอจนกว่านะครับ เราจะรอจนกว่าที่มันจะชี้ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัว RSI กำลังชี้ขึ้นใช่ไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ว่ามันกำลังจะชี้ขึ้นนะครับ แสดงว่ามันกำลังจะจบรอบขาลงแล้วนะครับ แสดงว่ามันจะใกล้จะจบเข้ารอบขาลง อันดับแรกเราก็มาจ้องที่ RSI ก่อน เพราะ RSI มันเป็น indicator ที่เป็นตัวเมีย หรือเป็นตัวแม่ หรือเป็นตัวนางเอกที่มันจะหวั่นไหว หรือมันจะงอนง้อ มันจะเร็วต่อความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้น RSI จะต้องมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจ้อง RSI ให้ดีก่อนนะครับ ถ้า RSI ชี้ขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แสดงว่าตัว MACD กำลังจะชี้ขึ้นตาม แต่ตอนนี้มันต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ MACD ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะครับ แสดงว่ามันยังลงหนักนะครับ และที่สำคัญจะตัดสินใจได้จากการดู MACD Oscilloscope ก็คือแท่งแดงแท่งขาวตรงนี้นะครับ แท่งขาวแท่งแดงตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่มันเป็นสีขาว เมื่อนั้นค่อยเข้าพิจารณานะครับ ค่อยเข้าดูว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นหรือยังนะครับสองตัวนี้นะครับ ท่านจะต้องเวลาท่านจะตัดสินใจซื้อหรือตัดสินใจขายนะครับลุงขอย้ำก่อนนะครับว่า ท่านตัดสินใจได้จาก RSI กับ MACD นะครับ มันเป็นตัวสำคัญนะครับ ในการ confirm ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือทุกคนต้องลองพิสูจน์ดูนะครับ ว่าสิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนี้ มันเป็นความจริงหรือมันเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับ ไปดูว่าลุงกำลังเล่าให้ท่านฟังว่าความจะตัดสินใจต้องตัดสินใจจาก RSI กับ MACD เพราะว่า RSI นั้นเป็นตัวแม่ส่วน MACD นั้นเป็นตัวพ่อนะครับ ส่วน volume นั้นเป็นตัวเป็นมากกว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพระเจ้านะครับ เพราะนั้นในระหว่างที่เรารอเนี่ยตัว volume มันต้องมาก่อนนะครับ ก็คือตัว volume อยู่ตรงนี้นะครับ volume ต้องทะลักเข้ามาก่อนนะครับ แล้วตัว RSI จะชี้ขึ้นนะครับ MACD ก็จะชี้ขึ้นตาม แต่ว่าในระหว่างที่มันจะชี้ขึ้นตาม ตัว MACD Oscilloscope ซึ่งเป็นสีแดงสีขาวเนี่ยมันจะต้องเป็นสีขาว เพื่อพลิกกลับมาอยู่ในแดนบวกนะครับ อันนี้พอจะเข้าใจกันใช่ไหมครับ ลุงพยายามเล่าซ้ำเล่าย้ำๆช้าๆ ให้ท่านได้เข้าใจกันนะครับ เมื่อ MACD เป็นสีขาวและอยู่ในแดนบวกเมื่อไหร่นะครับ ราคาก็จะวกกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังคงเป็นจังหวะที่มันยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับคริปโตยังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้าง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าจะต้องอดทนรอกันต่อไปนะครับ ทีนี้พอราคามันเป็นของคริปโตตัวเนี้ยของ BTC ตัวเนี้ยมันเป็นแบบนี้ มันจะสะท้อนภาพ กลับไปที่ตัว stable coin หรือตัว alternative coin ตัวเล็กๆนะครับ ว่า ตอนนี้คุณ ควรที่จะเริ่มบวกแล้วนะได้แล้วนะ ทีนี้เราจะไปดูที่ Luna ว่าเอ๊ะ Luna นี่มันกำลังจะบวกกลับขึ้นไปได้หรือยังก็ดูที่ USD ของ Luna ถ้ามันเริ่มบวกนะครับ ถ้าราคาบวกขึ้นไปตัว Luna ก็จะค่อยๆบวกขึ้นตามนะครับ ถ้าตัวนี้บวกของ USD Luna หรือ USD บวก ตัว Luna ที่เป็นเงินบาทไทยก็จะบวกขึ้นตามเห็นไหมครับ จาก 0.0042 เมื่อสักครู่กลายเป็น 0.0043 นะครับ นี่แหละครับคือผลของการที่ราคาของคริปโต sideway ถึง sideway up ขึ้นมาแล้วก็มีผลบวกนะครับ และตัวต่างๆมันก็จะบวกขึ้นตามนะครับ มันก็จะค่อยบวกขึ้นตามนะครับ ทุกตัวก็จะค่อยบวกขึ้นตาม ยังมีบางตัวที่ยังไม่บวกขึ้นตามก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าภาพใหญ่โดยรวมแล้ว ราคาจะบวกขึ้นตามนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เมื่อราคาบวกขึ้นตาม BTC ทุกอย่างก็จะบวกขึ้นตาม แล้วเราจะตัดสินใจได้อย่างไรครับ ว่าจะเข้าเมื่อไหร่ก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องใช้การตัดสินใจจาก RSI แล้วก็ MACD นะครับ MACD กับ RSI เป็นอย่างไรบ้าง ลองไปดูของตัว Luna แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเป็นตัว Luna แล้วกันนะครับRSI ชี้ลง ชี้ลงแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เด้งขึ้นนะครับ ราคาเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ เป็นจังหวะกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็คือ RSI จะมาก่อนเพื่อน เพราะมันเป็นตัวแม่นะครับ เป็นตัวแม่นะครับ จะตัดสินใจยังไงอยู่กับตัวแม่ก่อนนะครับ เมื่อตัวแม่ขึ้นปุ๊บ ทีนี้จะมาที่ตัวพ่อนะครับ ก็คือตัว MACD ถ้ามันเป็นสีขาวเมื่อไหร่ตรง MACD oscilloscope ตรงนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีขาวเมื่อไหร่นะครับ แสดงว่ามันกำลังจะคล้อยตามคือพุ่งขึ้นตามนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็รอดูนะครับ แต่ในระหว่างนี้เราอาจจะดูให้เร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็คือ time frame day มันบอกว่ามันกำลังจะหักกลับขึ้นไป แต่เราอยากจะรู้ว่ามันจะกลับขึ้นไปได้เร็วหรือเปล่า ก็มาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงมีตัวเป็นตัวบอกนะครับ เห็นไหมครับ time frame 4 ชั่วโมงก็เริ่มหักกลับขึ้นไปแล้วนะครับ RSI ชี้ขึ้นไป แล้วก็ MACD ก็กำลังกลับขึ้นไป แล้วก็ MACD oscilloscope เป็นสีขาว นี่คือสัญญาณที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น 2 ตัวนี้เป็นสัญญาณแบบนี้ ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะตัดสินใจเข้าได้หรือยังนะครับ อีก 4 ชั่วโมงข้างหน้าราคาจะค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไป ให้เราดูแบบนี้นะครับนักลงทุนก็จะดูเป็นแล้วก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะเข้าก็คือเมื่อไหร่ที่ RSI กับ MACD ชี้ขึ้นนะครับ สำคัญคือ MACD Oscilloscope ต้องเป็นสีขาวนะครับ ทุกท่าน MACD Oscilloscope ต้องเป็นสีขาว แล้วก็ พยายามกลับเข้ามาอยู่ใน เส้น zero ให้ได้นะครับ ถ้าอยู่เหนือเส้น zero ได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าอยู่เหนือได้ยิ่งดีนะครับ อันนี้ลุงก็จะแนะนำว่า ในคลิปนี้เราจะเน้นการดูการตัดสินใจของเราว่า เราจะเข้าซื้อหรือเข้าขาย หรือจะมีการ ขายเข้าขายออกของเหรียญหรือเข้าทำกำไรอย่างไร ด้วยการดู RSI กับ MACD นะครับ หลังจากเราดูภาพใหญ่โดยรวมแล้วนะครับ หลังจากเราดู การ ราคาของที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย เราก็มาตัดสินใจจาก time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อยืนยันความเข้าใจของเราและความ เป็นไปในอนาคตอันใกล้นี้ใน 4 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ อีก 4 ชั่วโมงข้างหน้ามันมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณการ rebound นะครับ ตรงนี้สัญญาณ rebound แล้วนะครับ สัญญาณ rebound แล้วนะครับ สัญญาณ rebound นะครับ ต้องดูหน่อยหน่อยนะครับว่า ทำไมถึงต้องเป็นสัญญาณ rebound ครับ สัญญาณ rebound นะครับ สัญญาณ rebound วันนี้เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับ ว่าสัญญาณ rebound ก็คือแท่งมันจะมีแท่งเทียนสีแดงตรงนี้ ซึ่งสูงกว่าทุกตัวนะครับ และจะต้องมีแท่งเทียนแบบไหนก็ได้สีแดงหรือสีเขียวก็ได้ที่มีไส้เทียนยาว หรือสั้นอยู่ด้านบนนะครับ และในวันล่าสุดนะครับ ในวันล่าสุดจะต้องมีแท่งเทียนสีเขียวยาว มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ยิ่งมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็แสดงว่าราคาในวันถัดไปไอใน time frame ถัดไปก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในอีก 4 ชั่วโมงข้างหน้าราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้เราสังเกตได้จากตรงนี้นะครับ คือ เราจะต้องอันตัวนี้เราก็เป็นการ confirm ว่า เป็นสัญญาณการ rebound หรือ turnaround เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สำคัญคือ RSI เริ่มนะครับ เริ่มตัดกับเส้นสัญญาณพุ่งขึ้นไปนะครับ และตัวนี้ MACD ก็กำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเป็นเทคนิคสัญญาณดีๆ ที่เราต้องเข้าซื้อเอาไว้นะครับ หรือเรามาเห็นตรงนี้เราก็เย็นใจได้แล้วว่ามันจะดีดกลับขึ้นไป นะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างก็คือว่า BTC มันเป็นตัวนำตัวหลัก เมื่อมันบวกนะครับ เมื่อมันมีสัญญาณบวก แสดงว่าตัวเล็กๆก็จะบวกตาม ตัวเล็กก็เราก็มาดูตัวเล็กที่สุดก็คือตัวลูน่านะครับ เราก็อธิบายลูน่าให้ท่านฟัง เพราะฉะนั้น เมื่อท่านเห็น 2 ตัวอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็ไปแปลความหมายในตัวอื่นนะครับว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นและกำลังทำกำไรในทุกตัวนะครับ กลับไปที่ time frame day กันละกันนะครับ เราจะยกตัวอย่างอีกตัวแล้วกันนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นนะครับว่า ราคากำลังกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ เราก็ต้องอดทนกันต่อไปก็คือ XRP นะครับ THB นะครับ ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ จังหวะของมันกำลังกลับฟื้นคืนขึ้นมาเห็นไหมครับ ราคากำลังกลับขึ้นไป RSI กำลังชี้กลับขึ้นไป แต่ว่าถ้าจะให้มั่นใจเราต้องดูที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง เป็นจังหวะที่กำลังดีดกลับขึ้นไป เป็นเหมือนกับที่ ลุงได้อธิบายของลูน่าให้ฟังใช่ไหมครับว่า RSI ยืนเหนืออยู่เหนือเส้น Signal นะครับ MACD มีเส้นสีขาว มี MACD Oscilloscope เป็นสีขาว และราคากำลังดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ จังหวะของราคาเป็นจังหวะกำลัง turnaround เห็นไหมครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกันนะครับ สอดคล้องกันเช่นนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคากำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาดูกันว่า ตัวนี้มีแนวโน้มอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เราอยากจะรู้ว่าถ้ามันจะดีดกลับลงมาเนี่ย มันจะดีดกลับลงมาที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ดูจาก Fibonacci Retracement นะครับ ก็ลากลงมานะครับ มันจะลงมาตามขั้นตอนนะครับ ลงมาตามขั้นตอนก็คือว่า มันจะลงมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาที่ตรงนี้ ตัว 80% นะครับ และถ้าลงมาที่ตรงนี้ ถ้ามันไม่พ้นตรงนี้ มันเด้งกลับขึ้นไปก็แสดงว่ามัน return หรือมัน turn back กลับขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็น step ขั้นๆที่มันจะต้องลงมานะครับ เราก็ดูขาลงจาก Fibonacci Retracement นะครับ แล้วนะครับ ถ้ามันจะขึ้นไปสูงสุดในตอนนี้มันจะไปที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ลาก Fibonacci Expansion นะครับ Fibonacci Expansion ขึ้นไปที่สูงสุดแล้วก็ลงมาที่ล่าสุด ก็ย่อมันลงไปนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ มันจะสามารถกลับขึ้นไปที่ 123 บาทได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ คือจังหวะที่มันจะทำกำไรถัดไปก็คือ มันจะทำกำไรไปที่ 123 บาท มันก็จะค่อยๆขึ้นไปที่ 123 บาท นี่คือ XRP นะครับ XRP เป้าของเราก็คือ 123 บาทนะครับ ทำกำไรตรงนั้นนะครับ นี่ก็คือจุดที่เราจะไปทำกำไรนะครับก็ไปถึง 123 บาทก็ตัดสินใจขายได้เลยนะครับแต่ว่า อย่าลืมนะครับเราต้องดูภาพใหญ่โดยรวมของราคาก่อนนะครับว่ามันเป็นขาขึ้นหรือขาลง ถ้ามันเป็นขาลง มันยังคงจะเป็นสีเขียวหรือมันยังคง ไซด์เวย์ต่อขึ้นไปมันจะไม่หยุดแค่123 บาทนะครับ ราคาของมันจะไปที่เท่าไหร่นั้นเราจะดูได้จาก linear regression นะครับ เราก็เอา linear regression เข้าไปนะครับ เอา linear regression เข้าไปดูว่า สูงสุดของมันจะไปที่เท่าไหร่เราก็มาตั้งค่าก่อน ตั้งค่าของมัน คือทำไมมันถึงหลายเรื่องหลายราวแต่จริงๆแล้วมันดูกันง่ายๆนะครับมันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ จุดสูงสุดของมันก็จะไปที่ประมาณสัก140 บาท มันจะคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับนี่เราก็ดูกันง่ายๆนะครับแต่ว่าตอนนี้นั้น ยังคงเข้าซื้อไม่ได้เพราะว่า MACD นั้นยังคงบอกว่ายังไม่ซื้อนะครับ เพราะว่า MACD Oscilloscope เป็นสีแดง MACD ยังต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ราคาแม้ว่ามันจะกลับมาก็ตาม แต่ก็ ต้องค่อยๆไซด์เวย์ไปด้านข้างแต่ว่าตัวนี้ท่านตัดสินใจได้จาก RSI เพราะเราดูสถานการณ์แล้ว RSI ยังคงมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปแล้ว MACD จะดีดตามนะครับ ตัวนี้อาจจะต้องรออีก2อาทิตย์นะครับ นานไหมครับ ท่านต้องอดทนรอประมาณสัก อาทิตย์หน้าอาจจะได้เห็นนะครับ หรืออาจจะได้เห็นเร็วกว่านั้นนะครับ อันนี้เราก็ ให้คำทำนายเอาไว้ว่า มันจะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ ก็คือแบบกว้างๆก็ภายใน2อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวท่านต้องรอดูว่าราคาจะกลับขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับแต่อย่างต่ำนี่ก็คือ123 บาทนะ สำหรับ XRP นะครับนี่ก็ให้มาให้ความมั่นใจนะครับ แต่ราคานะครับ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังแล้วก็ยืนยันจาก MACD มันยังไม่ชี้ขึ้นนะครับ เพราะนั้นถ้า MACD ชี้ขึ้นมันจะต้องใช้เวลานะครับภายในอีก2อาทิตย์นี้นะครับสำหรับ XRP นะครับเพราะนั้น ท่านก็ต้องอดทนกันหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันนะครับ เพราะว่าในทิศทางของมันยังคงเป็นขาขึ้นและ ยังคงเป็น Elliott Wave จากคลื่นที่1ลงมาลูกที่2นะครับ ปกติถ้าเราไม่เห็นตัว Bollinger Band เราจะไม่รู้ว่ามันจะไปที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ตัว Bollinger Band เนี่ย มันจะเป็น3เส้นใช่ไหมครับ Bollinger Band จะเป็น3เส้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็น Bollinger Band เราจะรู้ว่ามันจะลงมาที่เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ สาเหตุที่ต้องดูตา Bollinger Band ก็เลย เพราะนั้นเราก็เลยเอาตัว MACD ออกไปแล้วใส่ Bollinger Band เข้าไป Bollinger Band เป็นตัวสำคัญนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ทำให้มันหนาขึ้นมานะครับให้มันเห็นเด่นชัดขึ้นมานะครับ ก็สรุปสุดท้ายก็คือความสำคัญ มันก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ความสำคัญของ Bollinger Band และ Linear Regression มันก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับมันจะต้องรู้ว่า เส้นถ้ามันลงมาต่ำที่สุดมันจะต้องเด้งที่เท่าไหร่นะครับ กลับขึ้นไปที่เท่าไหร่ ก็แนะนำให้ท่าน ค่อยๆคอยตามนะครับแต่ว่านะครับ ในการคอยตามของท่านท่านจะต้องมีสติ แล้วใช้สติของตัวเองเป็นคนตัดสินใจ อย่าเชื่อลุงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเชื่อลุงนะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วแนวโน้มมันเป็นไปอย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟัง ก็ อยู่ที่สติของท่านฟังลุงแค่นั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนั้นมันอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเกิดขึ้นก็ได้นะครับ เพราะนั้น โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณของตัวท่านเองอย่าไปเชื่อใครและอย่าไปเชื่อลุงนะครับ ฝากท่านเอาไว้ เตือนใจของท่านเอาไว้ แม้ว่าท่านจะเห็นว่ามันเป็นไปตามที่ลุงเล่าก็ตาม แต่ สุดท้ายท่านทำกำไรได้เมื่อไหร่ ท่านคือผู้ชนะและผู้ทำกำไร และก็กำไรจริงๆจากตัวท่านเองนะครับ ก็ฟังแนวทางฟังแนวโน้มต่างๆดูแนวโน้มต่างๆ เพื่อเป็นเครื่อง reference นะครับเพื่อเป็นเครื่องอ้างอิงในใจตัวเองส่วนการตัดสินใจซื้อขายอยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองนะครับ สำคัญคือดู RSI ดู MACD นะครับ ดูภาพใหญ่โดยรวมก็ดู Bollinger Band แล้วก็ดู Linear Regression แค่นี้นะครับ นี่ก็คือสุดยอดของกราฟแล้วนะครับ ไม่มีใครสอนละเอียดแบบนี้นะครับ ไม่มีใครแนะนำท่านละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการดูว่ามันจะลงมาต่ำสูงสุดที่เท่าไหร่ก็ดูจาก Fibonacci Retracement แล้วขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ก็ดูจาก Fibonacci Expansion เป็นไงครบไหมครับ ถ้าท่านเข้ามาดูเรื่อยๆท่านก็จะเข้าใจ ก็อยากให้ทุกคนดูกราฟให้เป็น ก่อนที่จะเล่นนะครับก่อนที่จะทำกำไรหรือ ขาดทุนก็ต้องทำดูกราฟให้เป็นซะก่อนนะครับด้วยความเคารพนะครับ กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ท่านอาจจะคิดว่าค่าสมาชิกนั้นไม่แพงนะครับลุงก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะได้จากตรงนี้ก็คือความสุขใจความสบายใจนะครับในการที่สมัครสมาชิกกับลุงเทรดคริปโต แล้วก็เหมือนกับ มาช่วยยืนยันว่า ลุงเทรดคริปโตนั้น พอจะแม่นจริง พอจะทำนายได้จริง พอจะสอนได้จริง พอจะบอกได้จริงถึงความเป็นไปในราคาต่างๆนะครับ ก็คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ก็ขอความกรุณาเข้ามาสมัครสมาชิกยืนยันว่า ลุงเทรดคริปโตนั้น ถ้าเกิดทุกคนเข้ามาตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ 99,000 ใช่ไหมครับ ยิ่งมีคนติดตามขึ้นเยอะๆ แล้วก็มีการสมัครสมาชิกขึ้นเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นการยืนยันให้นักลงทุนเห็นว่า ลุงเทรดคริปโตนี้ก็คือ ของที่ใช้งานได้จริง ของเอาไปใช้ได้จริงทำได้จริงนะครับ ฝากไว้ 3 สิ่งก่อนจะจากกันนะครับ สิ่งแรกคือการไม่เบียดเบียนกัน ก็คือการถือศีลนะครับ ท่านต้องมีศีล5คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่พูดปด ไม่ ลักขโมย ไม่ ผิดเพศ ผิดลูกผิดเมียใคร แล้วก็ ไม่ดื่มสุรานะครับ ศีล5ข้อนี้ จะทำให้ท่านไม่ต้องเบียดเบียนใคร แล้วก็ เป็นคนดี เป็นคนที่ ดีด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็พอดีเสร็จเราจะต้องสร้างบารมีของตัวเราเองด้วยการ ทำทานหรือมีความเมตตานะครับ สร้างบารมีตัวของเราด้วยการเมตตากับทุกคนนะครับ ให้ทานเข้าไปเถอะครับ 10 บาท 20 บาท 100 บาท 200 บาท 1,000 บาท 10,000 บาท ถ้าท่านมีเงินนะครับ ขออยู่ที่จิตใจอยู่ที่ความมั่นใจที่ท่านอยากจะให้หรือทำบุญในขณะนั้นนะครับ ก็คือการทำทานนะครับ ก็คือถือศีลการให้ทานแล้วก็ การมีสติมีการภาวนานะครับ สรุปสุดท้ายทั้งวันท่านก็ต้อง มีการภาวนา ถ้าท่านอยากจะรวยแล้วก็อยากจะรวยด้วยตัวของท่านเอง ลองทำ3สิ่งนี้สิครับ แค่ถือศีล แค่เมตตา แล้วก็แค่ภาวนานะครับ สรุป3สิ่งนี้ ถ้าลองทำสักเดือนหนึ่งหรือจริงๆมันจะเห็นผลได้ก็ต้อง3เดือนขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ฝากท่านนักลงทุน ให้คิดกันเอาไว้ด้วยนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ แล้วมาพบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
바이바이.
시시 많이 들어 주 세 요.
들 어주 세요. 바이바이.